เรามาฟังพระคำของพระเจ้าเพราะว่าอะไรเพราะเราอยากเห็นสิ่งที่ตัวเราต้องการอยากจะเห็นนะครับอยากฟังในสิ่งที่ผู้สอนผู้เทศนาเนี่ยสอนให้เราฟังในสิ่งที่เราต้องการหรืออยากเห็นนะครับอยากเห็นอาจารย์รักษาโรคได้อยากเห็นอาจารย์มีอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชคริสตจักรมั่งคั่งมั่งมีพระเจ้าอวยพรนะครับ ผมศาสนาจารย์กิตติคุณงามพริ้งนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรอิมมานูเอลศรีราชา แล้วก็มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมา ฟังพระคำของพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่าแด่พระเจ้าที่เราไม่รู้จักนะครับแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราแล้วก็ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระบิดาเจ้าข้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เร้าใจที่จะให้เราเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าและให้เราศึกษาเรียนรู้ น้ำพระทัยของพระองค์ผ่านพระวจนะผ่านผู้รับใช้ที่พระองค์ทรงเลือกทรงใช้ขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้านำเรา ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ ช่วงเวลา นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ มีกระแสหลายอย่างนะครับ ในโลกโซเชียลยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเยอะเวลาเรากดเข้าไปดูอะไรหนึ่งอย่างเนี่ยอย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่มันก็จะตามเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือนกับว่า AI เขารู้ว่าเราสนใจเรื่องไหนนะครับแต่พอเราเห็นไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นกระแสเพิ่มมากขึ้นมันเป็นเรื่องที่เราที่เป็นคริสเตียนบางครั้งเราก็ ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สบายใจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคนะครับหรือว่าการติดต่อสื่อสารกับพระเจ้านะครับการขับผี บางทีมีการกลับชาติมาเกิดนะครับการทำนายถึงอนาคตต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ การเผยพระวจนะแม้แต่การนมัสการในรูปแบบที่แปลกๆนะครับเราก็จะเห็นได้มีเยอะมากๆนะครับในยุคปัจจุบันผ่านทาง TikTok ก็ดี Facebook ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีนะครับ สับสนนะครับบางทีเราเองที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราก็ยังสับสนไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนับวันเวลาที่ผ่านไปในยุคดิจิตอลหรือยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเมืองไทยตอนนี้มีความเชื่อหลากหลายมากๆนะครับเมืองไทยมีความเชื่อหลากหลายมากๆแม้ในกลุ่มที่เป็นคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้าเองนะครับบางทียังสับสนเหมือนกันว่าเอ๊ะใครแท้ใครไม่แท้นะครับใครเทียมใครจริงใครไม่จริงนะครับบางทีเราเองผมเองก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับบางทีเฮ้ยหรือว่าเราเป็นของเก๊วะนะครับบางทีเราก็สับสนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นเรื่องที่สมควรที่เราจะต้องทำและเราก็จะต้องเข้าใจให้ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะหลงไปตามสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นนะครับใน พระคัมภีร์มีบอกเราอยู่ในกิจการบทที่ 17 นะครับในข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 25 อย่างนี้นะครับ กิจการบทที่ 17 ข้อ 22 ถึง 25 บอกว่า ฝ่ายเปาโลจึงยืนขึ้นกลางเนินเขา อาเลโอ แล้วกล่าวว่า ท่านชาวกรุงเอเธน ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านทั้งหลายเชื่อถือโชคลางมากเกินไปในทุกเรื่อง เพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าเดินทางมาสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้น ข้าพเจ้าได้พบแท่นแท่นหนึ่ง มีคำจารึกไว้ว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศและแสดงให้ท่านทั้งหลายทราบถึงพระเจ้าที่ท่านไม่รู้จักแต่ยังนมัสการอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้นพระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมิได้สถิตใน ปูชนียสถานซึ่งมือมนุษย์ได้กระทำไว้ การที่มีอมนุษย์ปฏิบัตินมัสการพระองค์นั้นจะหมายว่าพระเจ้าต้องประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเขาก็หามิได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจและสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงตั้งหากอาเมนนะครับเป็นคำกล่าวกลางที่ประชุมของอาจารย์เปาโลนะครับที่กรุงเอเธนประเทศกรีกในเวลานั้นนะครับอยู่ในช่วง การประกาศ การเขาเรียกว่าการบุกเบิกคริสตจักรของอาจารย์เปาโลนะครับไปที่กรุงเอเธนแล้วก็เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงที่แบบมีผู้คนมากมายนะครับในประเทศกรีกนะครับแล้วก็อาจารย์เปาโลยืนขึ้นแล้วก็เห็นการนมัสการมากมายที่นั่นนะครับ มีความเชื่อหลากหลายมากในกรุงเอเธนในเวลานั้นนะครับแล้วหลายๆคนก็นมัสการ พระเจ้า ที่เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เขานมัสการนั้นนะคือพระองค์ไหนหรือพระอะไรนะครับเราจะเห็นเทพเจ้าของประเทศกรีกเนี่ยมีชื่อมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแต่เขาก็ยังนมัสการอยู่อาจารย์เปาโลบอกว่าเห็นแท่นแท่นหนึ่งมีคำเขียนบอกว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักนะครับเราหลายๆคนเนี่ย เรานมัสการพระเจ้านะครับเรารู้จักพระเจ้าของเราที่เรานมัสการนะครับแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เวลาอ่านข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เรารู้จักพระเจ้าที่เรานมัสการจริงแค่ไหนนะครับเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเอ๊ะเราไปดู ในโซเชียลมีการความเชื่อที่ไม่เหมือนกับเราเกิดขึ้นมากมายในโซเชียลแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย ความเชื่อนั้นทำไมเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับหรือว่าทำไมคริสตจักรเราไม่มีแบบนี้อาจารย์ไม่ได้สอนแบบนี้หรือว่าอาจารย์ผิดนะครับหรือว่าคริสตจักรที่เราไปมันไม่ถูกต้องสิ่งนี้ถูกต้องหรือเปล่าหรือสิ่งนั้นถูกต้องหรือเราถูกต้องหรือเขาไม่ถูกต้องแล้วทำไมมันมีคนติดตามเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้มันก็เป็นประเด็นร้อนนะครับเป็นประเด็นร้อนในสังคมเพราะพี่น้องที่รักอย่าลืมว่า มนุษย์เนี่ย เขามองนะครับเขามองดูเวลาเขาจะเชื่อเขาจะเห็นอะไรเนี่ยเขาจะมองจากสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือว่าถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนของพระเจ้าจริงๆนะครับเหมือนที่พระคัมภีร์ในกิจการบอกอาจารย์เปาโลบอกว่า พี่น้อง กำลังนมัสการพระเจ้าที่ไม่รู้จักเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อซะทุกอย่าง นะครับประเด็นแรกก็คือว่าเวลาเรามานมัสการพระเจ้าหรือเรามาเชื่อในพระเจ้าเราอย่าไปเชื่อทุกอย่างนะครับอย่าไปเชื่อทุกอย่างสิ่งที่มนุษย์พ่ายแพ้มาตลอดคือสิ่งที่มนุษย์บนโลกนี้สู้ไม่ได้นั่นคืออะไร มนุษย์จะพ่ายแพ้อะไรแพ้ตัวเองแพ้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะครับเรามีประสาทสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้างมีตานะครับมีหูมีจมูกมีปากแล้วก็มีมือนะครับที่บอกว่าพระเจ้าสร้างประสาทสัมผัสทั้ง5มาให้เราได้เห็นได้ยินได้ดมนะครับได้ชิมได้ลิ้มรสนะครับแล้วก็ได้สัมผัสแตะต้องนะครับ ทั้ง5อย่างนี้เวลาทั้ง5อย่างนี้ทำงานจะเป็นยังไง จะส่งต่อไปที่ความคิดของเรา นะครับเมื่อเรามีตาที่เห็นเมื่อเรามีมือที่สัมผัสเมื่อเรามีหูที่ได้ยินปุ๊บ การทำงานของอวัยวะเราจะส่งต่อไปที่ความคิดนะครับแล้วความคิดมันก็จะเข้าไปสู่ในจิตใจนะครับเข้าไปสู่จิตใจกันทีนี้ระบบในร่างกายก็จะสร้างออกมาเป็นความเชื่อ นะครับสร้างออกมาเป็นความเชื่อทำไมความเชื่อถึงมีเยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาได้เห็นเขาได้ยินเขาได้สัมผัสเขาได้แตะต้องนะครับแล้วเขารู้อ๋อสิ่งเหล่านี้มันเห็นมันเป็นจริง มันมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นมันมีการขอแล้วเกิดสำเร็จเกิดขึ้นนะครับมันมีคำตอบมันมีสิ่งที่เราได้สัมผัสได้แตะต้องได้นะครับแล้วทีนี้มันก็เข้าไปสู่ในร่างกายสร้างเป็นความเชื่อแล้วพอความเชื่อมันเข้าไปอยู่ ในชีวิตทีนี้มันก็จะปลูกฝังมันก็จะฝังแน่นแล้วก็จะลบออกไปหรือเปลี่ยนออกไปเนี่ยยากมากๆนะครับยากมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ พระคัมภีร์ถึงบอกว่า เราอย่าไปนมัสการหรืออย่าไปเชื่อทุกอย่างที่เราเห็นนะครับเราเป็นมนุษย์ ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้มีมันสมองมีสติปัญญานะครับแล้วก็เราเองที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็คริสตจักรทุกๆคริสตจักรผู้นำเองนะครับก็ต้องต่อสู้อย่างมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่สมาชิกสิ่งที่คนชาวโลกทั่วไปเขาเห็นสิ่งที่เขาได้ยินสิ่งที่เขาสัมผัสมันไม่ถูกใจเขานะครับไม่ถูกใจเขาหรือว่ามันไม่ดีพอเนี่ยนะครับเขาก็จะปฏิเสธ ใช่ไหมเขาจะปฏิเสธ สิ่งที่เขาเห็นเห็นอาจารย์เห็นผมนะครับเห็นผู้รับใช้ท่านนี้เห็นคริสตจักรนี้เห็นการกระทำของเพื่อนสมาชิกที่นี่นะครับเมื่อเขาได้ยินแล้วเขาเป็นเมื่อเขาได้เห็นแล้วเป็นไง เขาสัมผัสแล้วไม่ถูกใจเขานะครับไม่ถูกใจมนุษย์ด้วยกันนี่แหละนะครับแล้วก็หรือว่ามัน ไม่โดนคือเรียกว่าไม่โดนความพึงพอใจของเขาไม่ดีพอนะครับเขาก็จะปฏิเสธเขาก็จะปฏิเสธแล้วก็วิ่งไปหาสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาถูกใจนะครับคริสตจักรต่างๆนะครับแม้แต่ที่นี่เองก็ดีนะครับ เราเสียสมาชิกไปเราเสียผู้เชื่อไปหลายๆคนหลงหายไม่มาโบสถ์ไม่มาคริสตจักรเยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ถูกใจเขานะครับขอพระเจ้าเมตตาเราในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับพี่น้องที่รัก เราต้องระวังนะครับเราต้องระวังตัวเราเองให้ดีอย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นนะครับอย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็น แม้แต่สิ่งที่ผมพูดให้กับพี่น้องในเวลานี้นะครับเราต้องมีการพิสูจน์เราต้องมีการเรียนรู้ให้มากพอสำหรับความเชื่อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งต่างๆนี้เราลงทุนด้วยชีวิตนะครับเวลาเราไปคริสตจักรเนี่ยเราลงทุนค่าใช้จ่ายลงทุนเงินทองลงทุนความเชื่อนะครับบางคนต้องทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับที่บ้านที่มาเชื่อกับพระเจ้านะครับเราลงทุนด้วยชีวิตเราเอาชีวิตของเราเอาความรอดของเรานะครับเอาชีวิตนิรันดร์เอาครอบครัวของเราไปผูกมัดกับความเชื่อที่เรากำลังเชื่ออยู่นะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วเราต้องระวังให้ดีอย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นนะครับเพราะผลตอบแทน มันเป็นผลที่ร้ายแรงนะครับเพราะว่ามันเดิมพันด้วยความรอดเดิมพันด้วยชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องระวังแล้วก็ต้อง ตระหนักในสิ่งนี้ให้ดีมีพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนี้บอกว่าใน1โครินธ์บทที่2ข้อที่9นะครับบอกว่า สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและไม่เคยได้เข้าไปในใจมนุษย์คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ นะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมมันเป็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นนะครับสิ่งที่หูไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้เคยเข้าไปในจิตใจสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมนะครับเอ๊ะเอาแล้วสิ่งที่เราเห็นการอัศจรรย์ที่เราเห็นสิ่งต่างๆที่เราเห็นนะครับ ทำไมสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เหรอมันไม่จริงเหรอนะครับพี่น้องที่รักหลักการง่ายๆถ้าสิ่งไหนที่พระเจ้าสำแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์ต่างๆนะครับด้วยความที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับ พระเจ้าของเราจะ แสดงหรือว่าสำแดงอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์ต่างๆนะครับเราจะไม่เห็นหรือสัมผัสได้ง่ายๆนะครับถ้าเราสัมผัสง่ายๆเราเห็นง่ายๆแสดงว่าพระเจ้าไม่ยิ่งใหญ่นะครับแสดงว่าพระเจ้าไม่ยิ่งใหญ่ถ้ามันง่ายๆนะครับถ้าสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นง่ายๆฤทธิ์เดชต่างๆเกิดขึ้นง่ายๆนะครับ เขาไม่ได้เรียกการอัศจรรย์เขาเรียกมายากลนะครับมายากลหรือว่าเวทมนต์คาถานะครับซึ่งมีอยู่จริงเยอะมากมายในโลกใบนี้นะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจแบบละเอียดตรงนี้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะ มาเล่นเวทมนต์คาถาหรือมายากลอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่พระเจ้าสำแดงมันไม่ได้เห็นได้ง่ายๆเพราะว่าผลตอบแทนที่ได้รับมันยิ่งใหญ่มันคุ้มค่าแผ่นดินสวรรค์ชีวิตนิรันดร์พี่น้องคิดว่าการเดิมพันสิ่งนี้มันน้อยหรือเปล่านะครับมันไม่น้อยมันยิ่งใหญ่แล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าสำแดงเนี่ยมันออกมาจากความเข้าใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะได้เห็น การอัศจรรย์จากพระเจ้าคือใครในข้อที่9ในพระคัมภีร์หลักในพระคัมภีร์กิจการก็คือว่า พระองค์เป็นผู้ประทานชีวิตนะครับ แล้วก็ประทานสารพัดสิ่งให้แก่คนทั้งปวงคือคนที่ ต้องวัตถุประสงค์ของพระองค์และใน1โครินธ์บอกว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ นะครับสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้คนที่จะได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าก็คือคนที่รักพระเจ้า นะครับก็คือคนที่รักพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าเชื่อในพระองค์อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นทุกอย่างเนี่ย ต้องดูดีๆนะครับอย่าไปเชื่อซะทุกอย่างอย่าไปเชื่อซะทุกอย่างพี่น้องคิดดูดีๆการรักษาโรคมีทุกศาสนา การไล่ผีมีทุกศาสนา หลวงพ่ออะไรก็ไล่ได้นะครับแล้วก็ เทพเจ้าเข้าทรงข้างบ้านก็ข้างบ้านผมเมื่อก่อนนี้เด็กๆสมัยเด็กๆคุณแม่เคยพาไปอันนั้นก็ไล่ผีได้นะครับผีเข้าพาไปหาเขา น้ำมนต์ราดเอาแส้หวายตีก็ออกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเชื่อซะทุกวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นการอัศจรรย์แล้วก็การรักษาจากพระเจ้าหรือการฤทธิเดชของพระเจ้าได้ก็คือคนที่รักพระองค์คนที่เชื่อในพระองค์อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะแยกแยะได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหมายสำคัญการอัศจรรย์มีเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับในทุกๆความเชื่อในยุคปัจจุบันนี้อย่างที่สองก็คือว่าถ้าเราจะเห็นได้คือว่าเราต้องแสวงหาพระเจ้านะครับต้องแสวงหาพระเจ้าคริสเตียนหลายๆคนรู้จักพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าแบบง่ายๆเพราะว่าเห็นการอัศจรรย์นะครับเห็นการขับผีเข้าไปในที่ประชุมแล้วเขาไล่ผีเขาขับผีได้นะครับเห็นการหายโรคเราก็มาเชื่อพระเจ้าไม่ผิดนะครับไม่ได้ผิดเพราะว่าเราต้องการแบบนั้นเราต้องการเห็นแบบนั้นแต่หมายสำคัญและการอัศจรรย์เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราได้พบพระเจ้าอย่างแท้จริง อาเมนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไปสักพักหนึ่งแล้วเราไม่เห็นการอัศจรรย์อธิษฐานขอกับพระเจ้าป่วยไอแคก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 นะครับหรือว่ามีปัญหาชีวิตขอการอัศจรรย์จากพระเจ้าแล้วเราไม่ได้รับไม่ได้เห็นเป็นไงเราก็จะทิ้งพระเจ้าแล้วก็เอ้ยพระเจ้าไม่มีจริงเมื่อก่อนทำไมเมื่อก่อนมีทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะว่าเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าโดยการเห็นการอัศจรรย์เห็นการขับผีเห็นการหายโรคเห็นหมายสำคัญนะครับการอัศจรรย์เราไม่ได้พบพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับเราไม่ได้พบพระเจ้าอย่างแท้จริงเพราะว่าเรามาโบสถ์นะครับเรามาฟังพระคำของพระเจ้าเพราะว่าอะไรเพราะเราอยากเห็นสิ่งที่ตัวเราต้องการอยากจะเห็นนะครับอยากฟังในสิ่งที่ผู้สอนผู้เทศนาเนี่ยสอนให้เราฟังในสิ่งที่เราต้องการหรืออยากเห็นนะครับอยากเห็นอาจารย์รักษาโรคได้อยากเห็นอาจารย์มีอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชคริสตจักรมั่งคั่งมั่งมีพระเจ้าอวยพรนะครับในมาระโกบทที่8ข้อที่12พระเยซูบอกอย่างนี้พระเยซูบอกว่า พระองค์ทรงถอนพระทัยถอนพระทัยก็คือ นะครับถอนใจนะครับพระองค์ทรงถอนพระทัยแล้วตรัสว่าคนยุคนี้แสวงหาหมายสำคัญไปทำไมเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าจะไม่โปรด ให้ หมายสำคัญแก่คนยุคนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พวกฟาริสีธรรมาจารย์พวก นักศาสนาแล้วก็ประชาชนมาถามพระองค์บอกว่า พระเยซูช่วยแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้หน่อยอย่างที่ทำเมื่อกี้อย่างที่ทำเมื่อวานเนี่ยนะครับรักษาคนหูหนวกรักษาคนใบ้นะครับพระเยซูถอนหายใจบอกว่าจะแสวงหาไปทำไมนะครับอยากจะรู้ไปทำไมเราจะไม่โปรดให้มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์แก่คนยุคนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าถึง น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแท้จริงที่พระองค์อยากจะให้คนให้ประชาชนรู้จักกับพระองค์อย่างแท้จริงแต่การแสวงหาพระเจ้านะครับแบบนั้นเนี่ยไม่ได้พบพระเจ้าอย่างแท้จริงแต่พระคัมภีร์บอกว่าการแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเราเท่านั้นที่จะให้เราพบพระเจ้าได้ นะครับอาเมนไหมนะครับพระเจ้าบอกว่ายังไงบอกว่าแล้วเจ้าจะทูลต่อเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้าเจ้าจะแสวงหาเราและจะพบเราเพราะว่าเจ้าแสวงหาเราด้วยสุดใจของเจ้านะครับเยเรมีย์บทที่29ข้อที่12สุดใจของเราแสวงหาพระเจ้าสุดใจของเรานะครับ แล้วพระเจ้าจะฟังเรา ไม่ใช่ว่าแห่กันไปตามนู้นตามนี้นะครับหรือว่าดูแล้วก็มีข้อสงสัยเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยอะไรเลยถ้าอยากเห็นการอัศจรรย์อยากเห็นหมายสำคัญอยากให้พระเจ้ารักษาอยากให้พระเจ้าอวยพรอยากมีชีวิตดีขึ้นแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจของเรานะครับแสวงหายังไงด้วยสุดใจพี่น้องที่รักนะครับแสวงหาด้วยสุดใจก็คือการลงลึกกับพระเจ้านะครับการลงลึกกับพระเจ้า ไม่ใช่เอาพระเจ้าไว้แค่สุดความคิดอย่างเดียวแต่สุดใจก็คือก้นบึ้งของหัวใจเรานะครับเราให้อะไรกับพระเจ้าบ้างเรามอบ ความคิดเรากับพระเจ้าไหมเราได้อธิษฐานกับพระเจ้าแบบไหนเรื่องอะไรนะครับเราต้องการอะไรจากพระเจ้าลงลึกกับพระเจ้าเรารู้จักพระเจ้าแค่ไหนหรือว่าเรารู้จักแค่มาโบสถ์วันอาทิตย์นะครับรู้จักแค่ถวายสิบลดแค่นั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการชีวิตเราในการรับใช้พระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นพระพรกับคนอื่นเรารู้จักกับพระเจ้าแค่ไหนเราลึกกับพระเจ้าแค่ไหนนะครับเป็นไปไม่ได้ที่พี่น้องจะมาคริสตจักรแค่วันอาทิตย์2ชั่วโมงแล้วพระเจ้าแล้วพี่น้องก็บอกว่าพี่น้องรู้จักพระเจ้าดีรู้จักพระเจ้าลึกนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าการแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจคือการที่เราจะต้องทุ่มเททั้งชีวิต ของเรากับพระเจ้าทุกลมหายใจของเราตั้งแต่เช้าจดเย็นนะครับแสวงหาพระเจ้าไม่ว่าเราจะกินข้าวไม่ว่าจะขับรถไม่ว่าเราจะทำงานนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราลงลึกกับพระเจ้าอย่างนั้นแล้วพระเจ้าจะอยู่กับเราอยู่พร้อมด้วยอะไรพร้อมด้วยหมายสำคัญและก็การอัศจรรย์ที่พระองค์จะประทานให้กับเรานะครับอย่างสุดท้ายก็คือว่า เมื่อเราแสวงหาพระเจ้านะครับแล้วก็ เราไม่ได้เชื่อในทุกอย่างที่ตาเราเห็นที่ประสาทสัมผัสทั้ง5เราเห็นแล้วเราแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจนะครับ เราจะได้อะไร ที่เพียงพอกับชีวิตของเรา การช่วยเหลือเงินทองบ้านรถนะครับหรือว่าสุขภาพที่ดีหรือว่าอะไรที่เราอยากจะได้จริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่ายังไงเราแค่ได้ชีวิตกับลมหายใจ ก็เพียงพอแล้ว นะครับแค่เราได้ชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็ลมหายใจของพระเจ้าก็เพียงพอแล้วนะครับเราต้องหาคำตอบในชีวิตเราให้ได้ว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเรานะครับแล้วเราเนี่ยต้องการอะไรจากพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องต้องการอะไรจากพระเจ้าแล้วพระเจ้าต้องการอะไรจากเรานะครับถ้าเราหาคำตอบนี้ได้พระคัมภีร์บอกว่ายังไงบอกว่าอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มใช่ไหมครับแล้วก็ในมัทธิวบทที่6ข้อที่31แล้วก็บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้นั่นหมายถึงอะไร สองข้อนี้พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงตัวเราว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มหรือว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มนะครับง่ายๆแค่ปล่อยชีวิตของเรานะครับให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าอาเมนนะครับก็แค่นี้นะครับแค่นี้ง่ายๆ พระเจ้าต้องการแค่นี้นะครับต้องการแค่นี้ต้องการเราให้เราปล่อยชีวิตของเราให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าจริงๆนะครับแล้วยังไงอย่างนั้นแล้วปุ๊บถ้าเราปล่อยชีวิตของเราให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าพระเจ้าจะซ่อมแซมแก้ไขทุกอย่างในชีวิตที่เราต้องการ ป่วยอยู่ก็จะหายป่วยจนอยู่ก็จะหายจนนะครับทุกข์อยู่ก็จะหายทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าซ่อมแซมแก้ไขชีวิตของเรานั่นแหละคือการอัศจรรย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้ารู้ความต้องการของเราเป็นอย่างดีนะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้วิญญาณชั่วอำนาจมืดผีมารซาตานมาผูกมัดชีวิตเรานะครับเมื่อเราลงลึกเมื่อเราแสวงหาพระเจ้านะครับพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไรนะครับพระเจ้ารู้ดีกว่าตัวเราเองซะอีกนะครับบางทีตัวเรายังสับสนนะว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเราต้องการอะไรเราจะไปไหนเราจะทำอะไรหรือว่าเราจะมีอนาคตยังไงเรายังไม่รู้เลยนะครับแต่พระเจ้ารู้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา เอเมนไหมพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาเป็นเจ้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้ว่านิสัยเราเป็นยังไงเราอยากได้อะไรเราต้องการอะไรนะครับขอแค่ลมหายใจกับมีชีวิตอยู่เดี๋ยวพระเจ้าจัดการทุกอย่างในชีวิตของเราให้นะครับเมื่อเราลงลึกกับพระเจ้านะครับ ไม่ต้องขอการอัศจรรย์อะไรไม่ต้องขอหมายสำคัญอะไรเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยแหละคือการอัศจรรย์อยู่แล้วอาเมนนะครับแค่เราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าจะให้สุขภาพที่ดีนะครับพระเจ้าจะไม่ให้ผีมารซาตานมาเข้าสิงเราพระเจ้าจะอวยพรเราเราจะมีมั่งคั่งมั่งมีนะครับพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราไม่ต้องกังวลกระวายอะไรทั้งสิ้นแล้วการอัศจรรย์ และฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะอยู่ในชีวิตของเรานะครับพี่น้องที่รัก ตัวผมเองนะครับ20 กว่าปีที่เดินกับพระเจ้าเนี่ยนะครับการอัศจรรย์จากพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆแทบจะทุกวันทุกเวลาบางทีมันก็มีการอัศจรรย์หรือว่าเป็นการที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเยอะแยะแต่ไม่เคยไปแสวงหาที่ไหนนะครับไม่เคยแสวงหากับพระเจ้าไม่เคยขอไม่เคยบอกว่าเราจะต้องพระเจ้าให้ลูกได้เห็นมีให้ลูกมีฤทธิ์เดชหรือมีการอัศจรรย์แต่ทำไมแต่เมื่อเราแค่ทำความรู้จักนะครับแล้วก็พิสูจน์พระเจ้าของเราด้วยตัวเราเองนะครับอยากท้าทายกับพี่น้องว่า ให้พี่น้องใช้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปแสวงหาอะไรใช้ตัวเราพิสูจน์กับพระเจ้านะครับพิสูจน์กับพระเจ้าด้วยตัวเราเองด้วยสุดใจของเรานะครับเดี๋ยวพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้นะครับคนที่ ติด วิญญาณต่างๆที่มันผูกมัดอยู่ไม่ใช่เป็นว่าจะเป็นวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะครับผีมารซาตานเมื่อเราสุดใจกับพระเจ้ามันอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพระเจ้าจะปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วเมื่อเราสุดใจกับพระเจ้าเราจะพบกับพระเจ้าและเมื่อเราพบกับพระเจ้าสันติสุขของพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของเรานะครับชีวิตของเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายความเป็นอยู่ครอบครัวลูกเต้านะครับทุกอย่างครบบริบูรณ์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องแสวงหาหมายสำคัญการอัศจรรย์อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เราเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามองเห็น อย่าไปคิดว่ามันจะใช่นะครับเพราะว่าไงเพราะว่าถ้าพระเจ้าจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราพระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่ต้องไปสัมผัสไม่ต้องไปแตะต้องแค่แสวงหาพระองค์แล้วพระองค์จะเข้ามาทำกิจของพระองค์ในชีวิตของเราเองอาเมนนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตือนเราว่าชีวิตของเรานั้นคือการอัศจรรย์แล้วก็ขอบคุณพระองค์ที่ หลายๆคนนมัสการพระเจ้าที่เขาไม่รู้จักแต่เรานมัสการพระองค์ที่เรารู้จักเพราะว่าเราได้แสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเราแล้วเราก็พบพระองค์แล้วสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดก็คือชีวิตของเราเราไม่ต้องกังวลกระวายเราไม่ต้องห่วงใยว่าเราจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตอย่างไรเพราะว่าพระเจ้าจะทำกิจในชีวิตของเราแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราขอให้พระคำในค่ำคืนนี้นั้นเข้าไปยังจิตใจของพี่น้องแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทำงานอวยพรเราทุกๆคนที่ได้ยินและได้ฟังที่จะได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แล้วก็ขอมอบทุกสิ่งอย่าง ในชีวิตของเราไว้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ เอเมน แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักกดยัง